สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาพบกับรถ ประจำชาตินะครับ หรือว่ารถสัญชาติฝรั่งเศสนะครับเปอร์โย สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ดู exterior ภายนอกกันด้วยกันก่อนนะครับ มาพร้อมล้ออลลอยปัดเงาขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมรูปสัญลักษณ์รูปสิงโตนะครับ มาพร้อมกระจกมองข้างสีโครเมียมนะครับ และ เหล็กหลังคาสีบรอนซ์เงินนะครับ ขอบหน้าต่างเดินด้วยโครเมียมนะครับผม รุ่นนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบประตูนะครับ เดินด้วยโครเมียมนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็น diamond grille นะครับ สวยงาม ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟต่ำเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์หนึ่ง คู่นะครับ ไฟสูงเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์อีกหนึ่งคู่ รวมแล้วฝั่งละสอง ดวงนะครับ โปรเจคเตอร์ ติดอักษร สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สัญลักษณ์เปอร์โยสวยงาม นี่ครับ ไฟสูงและไฟต่ำแยกอิสระนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ฝั่งละหนึ่ง อ่า หลอดละหนึ่งคู่นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ และไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ กระจกมองข้างสีโครเมียมนะครับ ขอบหน้าต่างเดินโครเมียมนะครับ เหล็กหลังคาสีบรอนซ์นะครับ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมระบบ บี เอส เอ็ม Blind Spot นะครับ แจ้งเตือนมุมอับสายตา นะครับ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ประตูท้ายแบบ แมนนวลนะครับ ยังไม่สามารถเปิดไฟฟ้าได้นะครับ แดดอักษรนะครับ ด้านหลังเปอร์โย แล้วก็ชื่อรุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ท่อไอเสียคู่ครับผมสวยงาม มากนะครับ ถัดไปนะครับมาดู interior การออกแบบภายในนะครับ นี่ครับ แผงประตูนะครับ บุนุ่มนะครับผม อ่านี่ครับ กดแล้วบุ๋มไปเลยตรงนี้เป็นผ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ปรับ อ่าเป็นแบบ one touch นะครับ ทั้งสี่บานขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ ปุ่มปรับกระจกมองข้าง พับกระจกมองข้างนะครับ เบาะนั่งฝั่งคนขับ ปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับ และปุ่มดันหลัง เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีดำนะครับ มาพร้อมหลังคา panoramic sunroof นะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและม่านบังแดดแบบไฟฟ้านะครับ จอแสดงผลการขับขี่ สิบสอง นิ้วนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อม Paddle Shift นะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์เทียบพวงมาลัย นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ Paddle Shift บวกลบซ้ายขวา ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ และระบบ Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ หัวเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ และปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ ปุ่ม P นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ อยู่บริเวณคอนโซลกลางนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้าและปุ่มปรับโหมดนะครับ Sport นี่คือปุ่มปรับระบบการขับขี่นะครับ ปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศนะครับ จอ Infotainment ตรงกลาง สิบสอง นิ้วแนวตั้งนะครับ กระจกตัดแสงด้านหลังอัตโนมัติ พนักพักแขนนะครับ ตรงกลางบุนุ่มหุ้มหนังนะครับ สีดำ ภายในตกแต่งโทนสีดำนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ต ดูแลรักษาง่ายนะครับผม คันนี้นำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะครับ ยังไม่ได้ประกอบในประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ